เอาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็รอโหลดกันก่อนนะฮะ มันก็จะโหลดช้าหน่อยนะครับ ก็ มันก็เป็นแบบนี้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราก็รอหน่อยนะครับ มันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ เดี๋ยวมันก็หมุนกล้องนะสำหรับคนที่ไม่ มันหมุนกล้องให้เนาะทุกคนก็หมุนตามเนาะเดี๋ยวทุกคนอาจจะตาลายก็ได้นะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนผมกำลังเทรดมานะครับ ชื่อว่าวินกำลังเทรดมานะครับ ก็รอเขาหน่อย ผมโหลดนาน ที่จริงผมได้มาแล้วนะ เขาเทรดมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ได้ตัวแล้วเขาก็จะให้มานะครับ โอเคครับ ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ